สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปรู้จักนะครับจำนวน เหรียญกษาปณ์หนึ่งบาทนะครับหมุนเวียน ในรัชกาลที่เก้านะครับที่ผลิตมาแต่ละพศว่าแต่ละพศนั้นผลิตมาจำนวนละ เท่าไหร่กี่เหรียญนะครับ และเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนหนึ่งบาทนี้นะ ยังไงก็ลองติดตามชมดู กันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาท น้ำหนักของเหรียญ สามจุดสี่ กรัมนะครับประกาศออกใช้วันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขนาดของเหรียญหนึ่งบาทนะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็น ชนิดโลหะสีขาวนะเป็นเหรียญ วงกลมนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรนะครับ ด้าน หน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพิน รัชกาลที่เก้านะครับพินพระพักตร์ ไปทางเบื้องซ้าย ทรงเครื่องพระ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คุย ชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพล อดุลยเดชด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับเป็น มีรูปพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ด้านขวามีข้อความว่า ด้านบนนะครับด้านบนเยื้องไปทางขวามีข้อความว่าประเทศไทย ปีพศ แล้วก็ตามด้วยพศที่จัดทำหรือ จัด เหรียญนั้นออกใช้มานะครับในพศไหนนะ แล้วก็มีข้อความเลขหนึ่งบาทไทยและหนึ่งบาทอาหรับิกนะครับแล้วก็มีคำว่าบาท ลองไปดูกันดีกว่านะครับว่า จำนวนนะครับแต่ละพศแต่ละพุทธศักราชของเหรียญหนึ่งบาทนั้นมีจำนวนกี่เหรียญกันบ้าง อันนี้คือตารางนะครับจำนวนเหรียญ และปีที่ผลิตนะครับในแต่ละปี โดยนะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นปีเริ่มแรกนะครับที่ใช้เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ในแบบนี้นะ โดยผลิตออกมาเพียงจำนวน สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ผลิตออกมา สามร้อยยี่สิบเก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลิต ออกมาจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่นสองพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผลิตออกมา สี่ร้อยหกสิบหกล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ผลิต เหรียญออกมา สี่ร้อยเก้าล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผลิตออกมา สามร้อยยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผลิตออกมา สี่ร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนสามหมื่นเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผลิต ออกมา สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผลิตเหรียญออกมา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านสองแสนเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผลิตเหรียญออกมา ห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผลิตเหรียญออกมา เก้าสิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลิตเหรียญออกมา สามร้อยห้าสิบล้านหกแสนหกหมื่นหกร้อยเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผลิตออกมา สองร้อยห้า เอ่อ ยี่สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่นสองพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผลิตออกมา สองร้อยยี่สิบสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผลิตออกมา สี่ร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพัน เอ่อ หกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผลิตเหรียญออกมา สามร้อยแปดสิบห้าล้านหนึ่งแสนสี่ หมื่นเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผลิตเหรียญออกมา สองร้อยหกสิบหกล้าน สองหมื่นห้าพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบหก ผลิตเหรียญออกมา สอง ร้อยสามสิบหกล้านห้าแสนสามหมื่นสามพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลิต เหรียญออกมา เก้าร้อยสาม ล้าน เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลิตเหรียญออกมา เจ็ดร้อย เอ่อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดล้านหกหมื่นหนึ่งพันเหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผลิตเหรียญออกมา หกร้อยสิบสี่ล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตเหรียญหนึ่งบาทออกมานะครับ หกร้อยหกสิบล้านสามแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญด้วยกันนะครับ ถามว่าจำนวนเหรียญเนี่ยนะครับ จำนวนเหรียญที่ผลิตออกมาจะเห็นจะเห็นว่ามีการจำมีการผลิตออกมาที่แตกต่างนะครับจำนวนที่แตกต่างกัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับเหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นปีแรกที่ผลิตเหรียญ หนึ่งบาท นั้นออกมาในปีพ.ศ. นั้นนะครับและจำนวนที่ผลิตยังมีแค่ สี่ล้านสองแสนเหรียญ ทำให้ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย ในภายภาคหน้าเนี่ยจัดว่ามีมูลค่ามากกว่ามูลค่าที่เห็นอยู่หน้าเหรียญนะครับเนื่องจาก เนื่องจากมีการผลิต ออกมานานแล้วด้วยนะครับตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และมีจำนวนที่ผลิตที่น้อย ลงนะครับถ้าใครเคย ลองดูคลิปนะครับ เหรียญสิบบาท สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะที่มีการผลิตออกมาเพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญ นะครับและเป็นเหรียญที่มีข่าวฮือฮานะว่า มีการรับซื้อ ถึง หนึ่งแสน บาทที่จริงมูลค่าเหรียญนั้นเนี่ย มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน เยอะเลยนะครับเนื่องเนื่องจากอะไรเนื่องจากเหรียญนั้น ผลิตออกมาเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น นั่นเท่ากับว่าหายากมากๆนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเหรียญสิบบาท จึง เรียกว่าในวงการของการสะสมเหรียญกษาปณ์หรือธนบัตร นะครับ นักสะสมเนี่ยหรือพ่อค้าต่างๆ เขาต้องการเหรียญแบบนั้นมากนะครับเพราะว่าถือว่าหายากมากเลย นะ เพราะนั้น เช่นกัน เหรียญหนึ่งบาทนะปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่ผลิต เพียงหนึ่งสี่และเอ่อสี่ล้านสองแสนเหรียญเนี่ย จึงหายาก เช่นเดียวกันนะครับหายากเช่นเดียวกัน บางเหรียญก็ถูกเก็บกลับไปแล้ว นะครับ เพราะนั้น ถ้าปัจจุบันราคาเหรียญนั้นเหรียญพศเนี้ยมากกว่ามูลค่า หน้าเหรียญก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นเรียกว่าธรรมดามากนะ ของ เหรียญที่ผลิตออกมาจำนวนน้อยๆนะครับน้อยกว่ารุ่น น้อยกว่าปีพศอื่นๆเรียกว่าน้อยกว่าปีพศอื่นๆดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบเหรียญห้าบาทเหรียญสองบาทโดยเฉพาะเหรียญสองบาทเนี่ยมีข่าวว่าเหรียญสองบาทเงินนะที่ไม่ได้ถูกใช้งานแล้วเนี่ยคือยังใช้งานได้อยู่เนี่ยแต่ ปัจจุบันผลิตเหรียญ สองบาททองออกมานะครับสองบาทเงินไม่ได้ผลิตแล้วถือว่าจึง เรียกว่าหายากพอสมควรนะครับโอเค ขอขอบคุณข้อมูลจาก กรมกษาปณ์ด้วยนะครับเหรียญแหล่งความรู้นะครับด้านเหรียญก็ลองไป เปิดหาหรือศึกษาดูกัน